ไอเดย์ เพื่อนมึงเหรอ
เปล่าเขามาขอแชร์เน็ตอ่ะ
พี่ชื่อเดย์เหรอครับ
ผมว่า สัญญาณมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ นั่งขี้คนละส้วมอะ ยังแชร์กันได้เลย
พอดีผมมีงานต้องรีบส่งอะครับ กลัวส่งแล้วสัญญาณมันหลุดอะ
สันดานเอ้ย ผมว่าสัญญาณมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะครับ เฮ้ย ไอเดย์ มึงช่วยน้องเขาจนมือไม่ว่างแล้วอะ มา เดี๋ยวกูป้อน
เออ พอดีผมส่งงานเสร็จพอดีนะครับ เดี๋ยวกลับโต๊ะได้ครับ
กูผิดอะไรวะ